สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Ivy ก็อยู่ที่ The Room Hotel นะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ ในช่วงวันเข้าพรรษานี้นะคะ Ivy ก็มีโอกาสนะคะได้มาพักผ่อนที่นี่นะคะเดวี่นะคะจะรีวิวห้องพักที่นี่ให้นะคะ ก็เป็นยังไงนะคะสำหรับความรู้สึกที่พักที่นี่นะคะ1คืนที่ผ่านมานะคะ เตียงนุ่มนะคะ ห้องสะอาดนะคะ ห้องพักสะอาด แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีชากาแฟบริการให้ที่ ด้านล่างนะคะ ที่ล็อบบี้นะคะ แต่ว่า ในห้องนะคะก็จะไม่มีแปรงสีฟันให้นะคะ ยาสีฟันนะคะไม่มีนะคะ ต้องเตรียมมาเองนะคะ จะมีผ้าขนหนูให้นะคะ คนละ1ผืนนะคะ แล้วก็ พวก แปรงสีฟันยาสีฟันไม่มีนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เขาจะมีสบู่ให้แล้วก็ไว้กดนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้2ขวดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากกิน snack หรือว่าอยาก ดื่มเครื่องดื่มอะไรนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีบริการไว้ให้นะคะทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวไปชมคลิปวิดีโอของ Ivy นะคะ ที่ถ่ายไว้ให้ดู ก่อนที่ Ivy เข้าพักนะคะทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย
ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องพักนะคะ วันนี้ Ivy ก็ได้ห้องพักเป็นเตียงเดี่ยว2คนนะคะ นอนกับคุณสตางค์ค่ะ ด้านขวานะคะ เราก็สามารถเปิดไปที่ระเบียงได้ค่ะเพื่อนๆ ด้านล่างนะคะจะเป็น ที่จอดรถนะคะ แล้วเรามาที่นี่นะคะ ก็จะมีจักรยานนะคะ ไว้ให้เช่าขี่ไปที่ริมโขงได้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ขึ้นข้างบนนะคะ เป็นชั้นบนนะคะ ซึ่งห้องพักเรานะคะ จะอยู่ด้านบนค่ะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศระหว่างทางเดินขึ้นห้องพักก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทางโล่งนะคะ แบบนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสีขาวสวยงามสะอาดตาค่ะ
ส่วนราคาเข้าพักนะคะ เริ่มต้นที่ราคา 650 บาทนะคะ Ivy ก็จองผ่านแอป Agoda นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจที่จะมาไหว้พระธาตุพนม หรือว่ามาไหว้ พญานาคราชอะไรนะคะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ก็สามารถมา พักที่นี่ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า